สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูเอกแล้วนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ เอาละครับครั้งที่แล้วนะครับนักเรียนได้ชมคลิปของคุณครูท่านอื่นนะครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นคุณครูท่านอื่นก็คือจะเป็นเปลี่ยนบรรยากาศมันครับจะได้ไม่เบื่อกันเนาะ นะครับในเรื่องของนะครับ เกณฑ์การจำแนกหลักฐานที่พบในท้องถิ่นนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับคุณครูเอกนะครับ จะนำเสนอนะครับ ในเรื่องการสืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นการต่อยอดนะครับจากเกณฑ์การจำแนกนะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปชม PowerPoint นะครับที่คุณครูนำมานะครับ ขอให้นักเรียนนะครับตั้งใจนะครับผม ในเรื่องการสืบค้นนะครับจะมีจุดประสงค์การเรียนรู้อยู่ทั้งหมดนะครับสามหัวข้อนะครับก็คือนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ บอกความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่พบในท้องถิ่นนะครับได้นะครับ ข้อที่สองนะครับการสืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่นนะครับด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับ ข้อที่สามนะครับนักเรียนนะครับต้องเห็นความสำคัญของการสืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่นนะครับจากหลักฐานที่พบในท้องถิ่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูในเนื้อหากันนะครับ เรื่องราวในท้องถิ่นนะครับครูมีภาพให้ดูนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นรูปภาพต่างๆนะครับเกี่ยวกับท้องถิ่นนะครับในแต่ละจังหวัดนะครับ ซึ่งแต่ละแต่ละที่นะครับก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับตามขนบธรรมเนียมหรือวัฒนธรรมนะครับที่สืบทอดกันมานะครับ คำถามชวนคิดนะครับ หากนักเรียนนะครับต้องการทราบประวัตินะครับของจังหวัดลพบุรีนะครับนักเรียนต้องทำอย่างไร แล้วก็ข้อที่สองนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่พบในท้องถิ่นนะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับ นักเรียนลองคิดดูนะครับ ท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นในที่นี้นะครับหมายถึงพื้นที่ขนาดเล็กนะครับที่มีขนาดต่างกันนะครับเช่น ชุมชนหมู่บ้านอำเภอนะครับหรือจังหวัดนะครับซึ่งมีกลุ่มคนที่มีวัฒนธรรมรวมกันนะครับเช่นนะครับ เชื้อชาติเดียวกันประกอบอาชีพเหมือนกันนะครับ วิธีการสืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่นนะครับ วิธีการสืบค้นนะครับก็จะมี หนึ่งนะครับกำหนดหัวข้อที่จะศึกษานะครับ รวบรวมหลักฐานประเมินคุณค่าหลักฐาน ตีความวิเคราะห์ข้อมูล เรียบเรียงหรือนำเสนอข้อมูลนะครับ การกำหนดหัวข้อที่จะศึกษานะครับ การกำหนดหัวข้อที่จะศึกษาเนี่ยครับเรื่องราวในประวัติศาสตร์นะครับเริ่มจากความสงสัยอยากรู้นะครับเรื่องราวที่มีมาแต่เดิมดังนั้นนะครับผู้ศึกษานะครับจะต้องเริ่มกำหนดนะครับประเด็นที่ต้องการจะศึกษาก่อนนะครับ หลังจากได้ประเด็นที่จะศึกษานะครับก็จะเป็นการ รวบรวมหลักฐานนะครับ การรวบรวมหลักฐานนะครับก็คือ การรวบรวมหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่จะศึกษาครับซึ่งมีทั้งหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ การประเมินคุณค่าหลักฐานนะครับวิธีการประเมินคุณค่าของหลักฐานเนี่ยครับ ที่เรียกว่านะครับการวิพากษ์โดยพิจารณาว่านะครับหลักฐานแต่ละชิ้นนะครับมีความน่าเชื่อถือนะครับสามารถนำมาอ้างอิงได้นะครับ หลักฐานบางตัวนะครับที่มีความน่าเชื่อถือน้อยครับหรือไม่มีความน่าเชื่อถือเลยนะครับก็จะไม่ได้รับการพิจารณานะครับ ให้ใช้สำหรับนำมาอ้างอิงนะครับ การตีความวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ การตีความเจตนาที่แท้จริงของหลักฐานครับไม่ว่าจะเป็นภาษาที่ใช้ ขนาดรูปร่างสภาพสังคมนะครับวิเคราะห์ถึงหลักฐานและข้อมูลที่ได้รับนะครับ การเรียบเรียงหรือการนำเสนอนะครับ การเรียบเรียงหรือการนำเสนอนะครับจะต้องมีความจะมีความสำคัญมากนะครับโดยผู้ที่ศึกษาประวัติศาสตร์นะครับจะต้องนำข้อมูลทั้งหมดนะครับมารวบรวมนะครับและเรียบเรียงหรือนำเสนอนะครับให้ตรงกับประเด็นหรือหัวข้อที่สงสัยนะครับ สรุปง่ายๆนะครับก็คือการสืบค้นเนี่ยครับ เป็นเรื่องราวนะครับที่ใช้หลักฐานในการสืบค้นนะครับทำให้เข้าใจความเป็นมาของท้องถิ่นได้ดียิ่งขึ้นครับโดยใช้หลักฐานนะครับ ของที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ เอาละครับ PowerPoint นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับ อย่างเหมือนอย่างทุกครั้งนะครับที่เราได้เจอกันนะครับคุณครูก็จะมีนะครับ คลิปการ์ตูนนะครับสนุกๆนะครับจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับ มาให้นักเรียนนะครับได้ชมกันเพื่อเสริมสร้างความรู้นะครับให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้น นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ
ถมศึกษาปีที่ ห้า แล้ว หน่วยแรกของกลุ่มสาระการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นี้ เราจะเริ่มต้นกันด้วยหัวข้อท้องถิ่นศึกษา ซึ่งแต่ละท้องถิ่นย่อมมีความเป็นมาแตกต่างกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจึงต้องมีการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นอย่างเป็นระบบ ส่วนจะเป็นยังไงนั้นตามไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับชั่วโมงแรกของการเรียนประวัติศาสตร์ชั้นนี้ ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นด้วยการตั้งประเด็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นกันค่ะ เราจะสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นเราได้อย่างไรอะคะ การสืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่นต้องทำทีละขั้นตอน โดยเริ่มจากความสนใจของเรา เราอยากรู้เรื่องอะไร ก็เริ่มด้วยการตั้งประเด็นคำถาม เรื่องที่จะสืบค้นให้ชัดเจนก่อน มีกี่ขั้นตอนคะ ขั้นตอนแรกที่เราใช้ศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่น มีอยู่ห้าขั้นตอนง่ายๆค่ะ คือตั้งประเด็นสืบค้น รวบรวมข้อมูล ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล สรุปข้อมูลเป็นเรื่องราว และสุดท้ายคือการนำเสนอเรื่องราวที่ค้นพบ
โอ้โห ขั้นตอนที่คุณครูบอกมา ผมว่าเป็นวิธีการสืบค้นอย่างมีระบบมากกว่านะครับ
แต่ละขั้นตอนมีวิธีการอย่างไรล่ะคะ ขั้นตอนแรกนั้นเป็นการตั้งประเด็นสืบค้นเพื่อกำหนดเป้าหมายหรือประเด็นคำถามที่ต้องการศึกษา เช่น ท้องถิ่นของเรามีความเป็นมาอย่างไรเป็นต้น ขั้นตอนที่สองเป็นขั้นของการรวบรวมข้อมูลหลักฐานประเภทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะศึกษา ทั้งจากข้อมูลที่ได้จากหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร และหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร โดยศึกษาว่ามีหลักฐานใด หรือแหล่งข้อมูลใดบ้าง ที่จะช่วยบอกเรื่องราวที่เราต้องการศึกษา
เอ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรกับหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรคืออะไรนะ น้องๆรู้ไหมเอ่ย ถ้ายังไม่รู้เรามาหาคำตอบในช่วงนี้ชี้แนะกันเลยครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร หมายถึงหลักฐานที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร บอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานั้น เช่น ศิลาจารึก พงศาวดาร จดหมายเหตุ แผนที่ เป็นต้น ส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ โบราณสถาน โบราณวัตถุ ตำนาน หรือเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมา และคำบอกเล่าครับ หลักฐานเหล่านี้ทำให้เราทราบถึงชีวิตความเป็นอยู่ ความคิด ความเชื่อของผู้คนในท้องถิ่นได้
มาถึงขั้นที่สามกันแล้วนะคะ นั่นก็คือการตรวจสอบความถูกต้องจากหลักฐานหลายๆแห่งที่รวบรวมได้ว่ามีความขัดแย้งหรือสอดคล้องกันหรือไม่ เพราะเหตุใด ตัวอย่างการตั้งคำถามเช่น ใครเป็นผู้สร้างหลักฐาน หลักฐานนี้สร้างขึ้นเมื่อใด หลักฐานนี้พบที่ไหน วัตถุประสงค์ของผู้สร้างหลักฐานเป็นอย่างไร หลักฐานนี้มีสภาพเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างไร เป็นต้น แล้วพิจารณาเปรียบเทียบหลักฐานต่างๆ ที่นำมาศึกษาว่าจะเชื่อถือได้หรือไม่
หลักฐานที่นำมาใช้ศึกษานี้เราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ หลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรอง และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้รู้จักกับหลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรองให้มากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ชี้แนะกันแล้วครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
เรามาเริ่มกันที่หลักฐานชั้นต้นกันก่อนนะครับ หลักฐานชั้นต้นหมายถึง หลักฐานหรือข้อมูลที่ได้จากผู้พบเห็นเหตุการณ์ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรง เป็นผู้บันทึกหรือจารึกเอาไว้ เช่น จดหมายเหตุ ศิลาจารึก บันทึกใบลาน โบราณสถานและโบราณวัตถุ รวมถึงสื่อต่างๆ เช่น หนังสือพิมพ์ ภาพยนตร์ เป็นต้น ส่วนหลักฐานชั้นรองคือ หลักฐานที่ได้จากการเขียนตำรา หนังสือ หรือสื่อต่างๆ ที่มีผู้เขียนหรือผู้รวบรวมขึ้นมาภายหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว โดยนำข้อมูลที่ได้จากหลักฐานชั้นต้นมาเรียบเรียงเป็นเรื่องราว แต่หนังสือ ตำรา หรือสิ่งต่างๆที่เขียนหรือจัดทำขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์ จะทำให้เข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ง่ายขึ้นครับ ซึ่งทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนั้นจะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้เรียบเรียง เอาเลยครับน้องๆ เรามาพักทำกิจกรรมกันสักครู่ แล้วค่อยไปดูกันต่อในขั้นตอนที่สี่นะครับ ให้น้องๆเรียงลำดับขั้นตอนการสืบค้นท้องถิ่นให้ถูกต้องครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ ลองดูอีกทีนะคะ
ใช่แล้วครับ
ลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ
เยี่ยมไปเลยครับ
ถูกต้องค่ะ
ทำกิจกรรมกันไปแล้ว เรามาดูขั้นตอนที่สี่กันต่อเลยครับ
สำหรับวิธีการสืบค้นขั้นที่สี่นั้นได้แก่ การสรุปเป็นเรื่องราวเพื่อให้ได้คำตอบที่เราต้องการ คือใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ทำไม มีผลต่อสังคมอย่างไร และเพื่อให้ได้เรื่องราวที่ถูกต้องตามความเป็นจริงให้มากที่สุด โดยไม่มีอคติ และขั้นที่ห้า ซึ่งถือเป็นขั้นสุดท้ายก็คือการนำเสนอเรื่องราวที่รวบรวมได้ในรูปแบบต่างๆ เช่น การเขียนรายงาน การจัดนิทรรศการ โดยจัดเรียงเรื่องราวหรือเหตุการณ์ตามลำดับเวลาที่เกิดเหตุการณ์ หรือเรียงตามลำดับหัวเรื่อง แล้วเรียบเรียงเพื่ออธิบายเรื่องราวที่สืบค้นอย่างเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน มีความต่อเนื่องและอย่างสมเหตุสมผลค่ะ ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้น้องๆยกตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรมาสามอย่าง และยกตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรมาสามอย่างครับ เรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง ตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น ศิลาจารึก พงศาวดาร และจดหมายเหตุ ข้อที่สอง ตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร เช่น อนุสาวรีย์ ภาพถ่าย และเครื่องประดับครับ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับ ข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่น
ใช่แล้วค่ะ
ข้อใดคือขั้นตอนแรกของวิธีการทางประวัติศาสตร์ เยี่ยมไปเลยครับ ข้อใดไม่ใช่หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ถูกต้องครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ในข้อใดแตกต่างจากข้ออื่น ผิดครับ ลองดูอีกทีนะครับ เก่งมากครับ ข้อใดจัดเป็นหลักฐานชั้นต้น ใช่แล้วครับ เรามาฟังคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะครับ ในข้อแรกข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่น คำตอบที่ถูกต้องคือ สรุปข้อมูลโดยการแสดงความคิดเห็นครับ ส่วนการรวบรวมข้อมูลตั้งประเด็นสืบค้น และตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล คือขั้นตอนการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นครับ ข้อสอง ข้อใดคือขั้นตอนแรกของวิธีการทางประวัติศาสตร์ คำตอบคือตั้งประเด็นสืบค้นครับ ส่วนขั้นตอนที่สองคือรวบรวมข้อมูล ขั้นตอนที่สามคือตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล ขั้นตอนที่สี่คือสรุปข้อมูลเป็นเรื่องราว และขั้นตอนสุดท้ายคือนำเสนอเรื่องราวที่ค้นพบครับ ข้อสาม ข้อใดไม่ใช่หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร คำตอบคือโบราณวัตถุ เนื่องจากหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนั้น หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา ส่วนจารึก ตำนานและพงศาวดารเป็นหลักฐานที่บันทึกเป็นตัวอักษร บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ซึ่งถือเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ข้อ สี่ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ในข้อใดแตกต่างจากข้ออื่น คำตอบคือ จารึก เนื่องจากจารึกเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนรูปถ่าย โครงกระดูกและโบราณสถาน เป็นหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร ข้อ ห้า ข้อใดจัดเป็นหลักฐานขั้นต้น คำตอบคือ รูปถ่าย เนื่องจากหลักฐานชั้นต้นนั้น หมายถึงหลักฐานที่เกิดร่วมสมัย กับบุคคล หรือผู้อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนนิทาน ตำนาน และหนังสือ ถือเป็นหลักฐานชั้นรอง เนื่องจากเป็นสิ่งที่เขียนขึ้น หรือจัดทำขึ้นหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้ว โดยนำข้อมูลจากหลักฐานชั้นต้นมาเรียบเรียงใหม่ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ ในการสืบค้นภายในท้องถิ่นนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าน้องๆทำตามขั้นตอนทั้งหมด ห้า ขั้นตอน รับรองเลยว่าน้องๆจะสามารถสืบค้นได้ถูกต้องครับ และในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคาบหน้า สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ นักเรียนตอนนี้คลิปการ์ตูนก็จบแล้วนะครับครูคาดหวังว่านักเรียนทุกคนนะครับ จะได้รับความรู้เพิ่มเติมกับความสนุกที่เพิ่มขึ้นนะครับ จากการ์ตูนที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนดูนะครับเอาละครับ แล้วครูก็จะมีเรื่องแจ้งอยู่สองเรื่องนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ที่จะถึงนี้นะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์ของเรานะครับ จะมีการเรียนซ่อมเสริมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวครูจะส่งคลิปนะครับ การเรียนนะครับ ในเรื่องถัดไปในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ในวันพฤหัสหน้านะครับ คุณครูจะมีการเก็บคะแนนนะครับ ผ่าน Google Form เนาะ นักเรียนก็ครั้งที่แล้วก็ได้ทำไปแล้วนะครับ ทำคะแนนกันได้ดีมากเลยนะครับ คราวนี้ก็ครูก็ขอนักเรียนนะครับ ตั้งใจเหมือนอย่างครั้งที่แล้วนะครับ ทำคะแนนให้ได้เยอะนะครับ ครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับ